กลับมาช่วงนี้นะคะกับพิรับขับข่าวอย่างที่เราบอกไว้นะคะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยจะถึงงานลอยกระทงแล้วนะคะหลายพื้นที่ก็ก็มีจัดจัดงานอย่างแน่นอน
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่คลองเฮเคเคบ้านเรา nbt songkhla เขาก็มี
ไม่เคยพลาดสักปี
ตกตองเขาก็มีการจัดงานด้วยเหมือนกันค่ะส่วนรายละเอียดของการจัดงานค่ะวันนี้เราจะได้รับเกียรติพูดคุยกับนายอดิศักดิ์ศรีมณีค่ะนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหนะคะตอนนี้อยู่ในรายการพิราบขับข่าวแล้วค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นายกบ่าวขาวหรือนายกขาว
ครับ
ค่ะ
เออเขาเรียกนายกสั้นๆเลยกันแล้วกัน
อืม
นายกขาก่อนอื่นค่ะข้อถามก่อนเลยว่าทำไมของแท้ของเราเนี่ยต้องมีการสืบสานประเพณีลอยกระทงค่ะมันมีความสำคัญควบคู่ขนานกันบันผือค่ะ
นะครับ ในคลอง เทศบาลเมืองคลองแหนะครับ เป็นคลองที่ว่าเป็นคลองตรงนี้มันเป็นคลองที่ มันเป็นคลองพระราชทานนะครับเป็นคลองเฉลิมพระเกียรติของในหลวงรอสิบอยู่แล้วนะครับเป็นสายน้ำที่
อืม ค่ะ
เป็นสายน้ำที่สวยงามนะครับและก็มีการค้าขายนะครับและก็มีผู้คน นะครับมากมายที่ให้ความสำคัญ โดยสายน้ำแห่งนี้นะครับและก็มีวัดของแห่นะครับ ที่ผู้คนต่างๆมาเที่ยวนะครับ ไม่ว่าทางต่างชาติหรือมาเลเซีย
อืม
ค่ะ
หรือว่า เพื่อนบ้านใกล้เคียงนะครับ
อืม
จะมาที่วัดคลองแหกันมากนะครับ
อืม
เพราะว่ามี สิ่งที่ ขนบธรรมเนียมประเพณีไทยนะครับเป็นของเก่าแก่อยู่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดเจ็ดอย่างนะครับ
เจ็ดอย่างเลยที่อยู่ตรงนั้น
อืม
ครับ
มีอะไรบ้างคะ
นะครับเจ็ดอย่างก็คือมีหนึ่งมี พอตันทอง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอยู่ในวัดคลองแหอยู่แล้วนะครับเป็นของโบราณนะครับ
อืม
และก็ธนูทองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
และก็ปลาจอนทองนะครับและก็ยอดทองนะครับและก็ ของทองนะครับ
ค่ะ
และก็ นกคุ้มทองนะครับและก็เจดีย์ทองนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับพี่น้องประชาชนที่นั่นมาอย่างยาวนาน
ครับ
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็ถือเป็นการ ศิลปวัฒนธรรมในพื้นที่แล้วก็มันจะมีการเชื่อมโยงกับประวัติความเป็นมาในพื้นที่บรรพือบางคะ
นะครับกับประวัติความเป็นมานะครับก็เป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่งนะครับก็ได้ สืบสานประเพณีเรื่องวัฒนธรรม ของพี่น้อง ไทยพุทธอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
และก็ทำมาอย่างจานานแล้วและก็เป็นสายน้ำที่สวยที่ผมได้บอกเมื่อกี้นะครับ
อืม
ค่ะ
ก็เลยสืบสาน วัฒนธรรมไป
อืม
เรื่อยๆนะครับและก็มาในตอน ยุคผมนะครับ
ค่ะ
คือคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าผสมประสานกันนะครับ
อืม
อืม
เพื่อสืบซ้อนสืบสาน ประเพณีนะครับวัฒนธรรมของไทยไหวอย่างงดงามนะครับไหว
ค่ะ
อืม
ให้ลูกหลานของเรานะครับไหวได้เล่ นะครับไว้ได้ดู
อืมนี่ถ้าหากว่าใครเคยได้ไปสัมผัสพื้นที่คลองแฮตรงนั้น
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็จะเห็นน้องด้าว่ามีตลาดน้ำคลองแฮ
อืม ค่ะ
มีวัดคลองแฮคือฟังสองฟังตรงนั้นก็คือมัน
อืม
ซุ่นรวมเยอะแล้วที่นี่ทางเทศบาลเมืองคลองแฮก็เลยต้องมีการจัดกิจกรรมแบบนี้ต่อเนื่องกันไปทุกปีเป็นการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมด้วยในตัว
ใช่
ครับ
ค่ะ
อืมที่นี่ความพิเศษของงานลอยกระทงปีนี้ค่ะเขามีอะไรพิเศษขึ้นมาแตกต่างจากปีที่ผ่านมาบ้างคะ
นะครับด้วยความพิเศษนะครับในของตลาดน้ำตรงนี้ผมก็ต้องยกยองนะครับท่านนายกนะครับอาภิชาติสังฆาชาติ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับที่เขาได้เป็นต้นแบบนะครับ สร้างตลาดน้ำตรงนี้ให้นะครับค่ะ
อืม
ได้มีคนนะครับพอกาแม่ขาย
อืม
ได้มาขายของและก็ได้มีรายได้มีเศรษฐกิจ
ค่ะ
ให้พี่น้องในชุมชนนะครับ เทศบาลเมืองคลองแหต่างสี่สิบชุมชนต่างสามเขตได้มีรายได้ได้เลี้ยงชีพนะครับได้ส่งลูกไปเรียน ได้มี เงินเลี้ยงในของพื้นที่ตลาดคลองแหนะครับให้ส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนะครับกับผมคิดว่าก็ต้องขอขอบคุณท่านนะครับที่ทำตลาดน้ำแห่งนี้ให้เกิด
ค่ะ
อย่างเป็นรูปธรรมเป็นอย่างชัดเจนและก็คนทั่วโลกนะครับ คนต่างชาติได้มาเที่ยวได้รู้ว่าตลาดน้ำของให้เรามี และก็สืบสานไปแบบนี้พาหุวัฒนธรรมให้กับ
ค่ะ
คนของแหนะครับ
ค่ะ
อืม
และก็พี่น้อง ต่างๆก็ได้มาเล่ตลาดน้ำเราครับอย่างมากมาย
ค่ะ ถึงปีนี้งานลอยกระทงที่เราจัดนะคะมีอะไรพิเศษบ้างอะไรน่าสนใจบ้างคะนำเสนอได้เลยค่ะนายก
อืม
ปีนี้นะครับก็ มีพิเศษก็คือเราจะมี การ จัดที่จะถวาย นะครับ คือของพี่น้องชาวไทยทั้งหมดก็คือโลวามีการสูญเสีย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับการเล่าไว้อะไรนะครับ
อื
อืมอะไรพระพันปี
ม
นะครับ
หลวงด้วย
ผ้าพันปีล่วงด้วยและก็เราจะขึ้นโปรเจคเตอร์นะครับ
ค่ะ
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 และก็จะใช้ภาพ
อืม
นะครับ
ของแม่ฟ้าหลวงของเรา
พระราชกรณียกิจ
ครับต่างๆนะครับที่
อืม
อืม
ท่านได้ทำมานะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับให้พี่น้องในกองแห่ ได้เห็น
ค่ะ
ได้เอาไปปฏิบัติอย่างนะครับ
อืม
ที่ท่านได้ทำมาครับเรากับพี่น้องของแห่ทุกท่านก็
ค่ะ
รวมน้อมนะครับและก็พร้อมที่จะทำตามระเบียบ
ค่ะ
ใส่ชุดขาวนะครับไม่ว่าทางเทศบาลขาวดำผมก็ให้
อืม
ทางหัวหน้ากองต่างๆก็ได้จัดการ
ค่ะ
อืมนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามน้องด้าก็ได้เป็นการแสดงความอาลัยถึงพระองค์ท่านนะคะถึงแม้ว่าท่านจะจากไปแต่ยังอยู่ในหัวใจของเราทุกคนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ครับ
ใช่ค่ะ
ที่นี่ค่ะเยาวชนแน่นอนว่านอกเหนือจากพี่น้องประชาชนคนทั่วไปแล้วพ่อค้าแม่ค้ายังมีเยาวชนด้วยในส่วนนี้เราจะเอาเยาวชนเนี่ยค่ะมามีส่วนร่วมกับกิจกรรมลอยกระทงของแฮปปีนี้พันผือบางคะ
นะครับในส่วนเยาวชนนะครับที่ผมก็ได้บอกไปว่ามีทั้งคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่
ค่ะ
อืม
และก็เด็กวัยรุ่นนะครับ
ค่ะ
ในพื้นที่ของแฮนะครับ มันจะมีของประธานนะครับจะสืบสานของวัฒนธรรมและก็มีมี มีการแสดงนะครับการแสดงหมายความว่าคือลำลึกถึงของ
เรา
กิจกรรม เพื่อลำลึกถึงของฝ่าพันปีหลวง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ หมายความว่ามีการที่ เราจะมาสืบสานเรื่องขนมการทำ
อ๋อ
กระทง
อืม
นะครับก็เป็นเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับที่จะมา
ค่ะ
สาธิตไฮเล่นะครับประวัฒนธรรมต่างๆในของพื้นที่ของแฮครั้งนี้ครับ
อื
อืมก็ถือว่าเป็นการฝึกทำขนม
ม ค่
ครับ
ซึ่งเป็นขนมไทยแล้วเนี่ยคะ
ะ
ครับ
มีการวางไว้แล้วไหมคะนายกว่าจะมีขนมอะไรบ้างให้น้องๆไปเรียนรู้
อืม
ก็มีหนึ่งหนึ่งเจ้าหู
อ๋
ค่ะ
นะครับ
อ
ข้าวเหนียวลาม
มีเหนียวล้ำกันลาว
นุ่มจากต่างๆแบบนะครับเป็นของ พาหุวัฒนธรรมพาหุวัฒนธรรมอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ในของพื้นที่นะครับที่ขนมที่ในพื้นที่ที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะนมเจาะวูนมแนะรำ
อืม แสดงว่าในงานปีนี้คือมีเขาเรียกว่าเป็นโซน
เป็นโซนเป็นโซนเลย
โซนเรียนรู้ทำขนมพื้นบ้าน
ครับ ครับผม
อ่าน้องๆสามารถเดินเข้า
อืม
walk in ไปเรียนรู้ได้เลยไหมคะหรือว่าต้องมีการสมัครอะไรล่วงหน้าไหมคะ
ไม่มีครับไปเรียนรู้ได้เลยนะครับ
อ๋อ
อืม
และก็ไป ชิมไปหัดทำกันได้เลยครับที่หน้างานนะครับ
ค่ะ
มันน้องเศร้าหน่อยกับน้องด้าน่าจะไปชิม
จริงๆก็ไปไปได้ไม่ไม่เป็นเยาวชนแล้วก็ไม่ผือประชาชนทั่วไปก็เข้าไปได้ใช่ไหมคะ
ไปได้นะครับครับ
อืมแสดงว่าคนที่เขามาซ้อนเนี่ยค่ะจะเป็นคนในพื้นที่เลยใช่ไหมคะ
อืม
เป็นคนในพื้นที่ครับ
อื
อื
ม
เป็นคนหลักพาหุวัฒนธรรมอยู่แล้วนะ
ม
ค่ะ
ครับและก็ส่งเสริมอาชีพให้กับน้องๆหนูๆ
ค่ะ
นะครับไม่ว่าโรงเรียน
อืม
หรือทางศาสนา
ค่ะ
ค่ะ
เราไม่แยก
อืม
นะครับ
อืม
ค่ะ
มาเรียนรู้ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ที่ในวัดของแฮ
อืม
ค่ะนายกคะนี่ฟังแล้วนี่เป็นกิจกรรมที่คิดว่าน่าจะปีอื่นๆอาจจะไม่มีแต่ว่ากิจกรรมที่ต้องมีทุกปีอย่างการประกวดอะไรต่างๆเนี่ยมีไหมคะปีนี้มีอะไรน่าสนใจ
ปีนี้ฮอตครับ
อ่า
อ๋องดเว้นไป
นะครับฮอตหมดเลยนะครับ
งอด โอเค
ฮอตหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ
อืมก็คือเราจัดให้มันมีกิจกรรมอยู่เหมือนเดิมแต่ว่ากิจกรรมบางอย่างที่เป็นเรื่องของความบันเทิงอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องงดไปก่อน
ฮอตหมดเลยครับ
อื
ค่ะอืม
ตอนนี้มีแค่
ม
นาไส้น้ำอย่างเดียวนะครับ
ค่ะก็คือไปลอยกระทง
อืม
ครับ
แล้วลอยกระทง
อ
นะครับ
เราจะ
ืมทีนี้พอมาเป็นแบบนี้ค่ะเทศบาลของเรามีมาตรการพันผือบางคะในการจะเป็นการเสริมเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะ
การส่งเสริมทางวัฒนธรรมนะครับผมก็อยากเชิญชวนนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ในพื้นที่นะครับยังให้อนุรักษ์เรื่องการสืบสานประเพณีเรื่องลอยกระทงนะครับ
ค่ะ
หน้าทาไส้น้ำนะครับ แห่งอันทรงสวย สวยงามของพื้นที่ในตลาดน้ำเมืองคลองแหนะครับให้มา
ค่ะ
อืม
เที่ยว ให้มาดูสายน้ำอันสวยงามนะครับในตรงนี้นะครับบางท่านที่
ค่ะ
อืม
ท่านที่ไม่เคยมาที่ก็ได้มาชมนะครับท่านที่มาแล้วก็ได้ไปดู
ค่ะ
นะครับ
ว่ามันเป็นมันปรือ
มีอะไรบ้างนะครับ
อ่า
อืม
เป็น เป็นมีของโบราณเก่าแก่มากมายที่ว่าเจ็ดอันที่สามารถมัน
ค่ะ
ตอนนี้ที่ตลาดน้ำที่ก็ได้มี มีคลองมีนอกคุ้มมีอะไรกับสืบสานมาจาก
ค่ะ
ในเจ็ดอย่างนี้ครับ
สิ่ง อ๋อเอามาโต้โยดเพื่อ
อืม ค่
ครับ
ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นมากกว่าเดิม
ะ อืม
ครับ
แสดงว่าอย่าไปหัวค่ำนะต้องไปตั้งแต่หัวกลางวันหัว
ไอ้ ใช่ ไปตั้งแต่กลางวันเนอะ
ชายต้องไปวัดก่อนไปวัดแล้วก็ไปเที่ยวรอบๆตรงนั้นอ่า
เออ อ่า
ครับ
ไม่ใช่ว่าไปลอยกระทงอย่างเดียวต้องไปเรียนรู้ว่าจัดยางของของเฮมันมีอะไรบ้างไปให้ครบ
อืม เดี๋ยวไปเรียนรู้วัฒนธรรมประวัติศาสตร์แถวนั้นในเซตก่อนถึงว่าพอเริ่มคำมันค่อยไปลอยกระทง
ถูกต้องนะคะจ้วงขู่กันไปแล้วนะ
อืม มา <laughs> นายกคะนอกจากไปซุ้มทำขนมโบราณอะไรพันนี้แล้วอะค่ะเห็นว่ามีการจักสานกรงนกกันนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นมันผือบ้างคะกิจกรรม
จัดสร้างกรงนกนะครับเพราะว่าในพื้นที่ของผมนะครับ
อืม
มันก็เป็นสินค้าโอท็อปอ
อื
อ๋
ยู่แล้วนะครับ
ม
อ
กะเราได้เอาคนในพื้นที่ที่สินค้าโอท็อปของ เมืองของแฮนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในหมู่ ในหมู่สิบ
อืม
ตรงนั้นนะครับเขาจะทำกรงนก
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
จะทั้งหมู่บ้านเลยนะครับเขาทำกรงนกก็ได้เอามาให้ทำให้คนเล่สาธิตนะครับ
อืม อื ม
เรื่องพาหุวัฒนธรรม
ค่ะ
ส่งเสริมการท่องเที่ยว
ค่ะ อืม
ให้กับเมืองของแฮอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าเป็นโลกเล็กโลกใหญ่โลกกลางหรือทำเป็นโคมไฟต่างๆ
อืม
นี
มาเล่ได้
อ๋
่แสดงว่า
นะครับ
อ
มีมาคล้ายกัน
ครับมีมาขายนะครับ
เตรียมเบียร์ไปก็พอแล้วไปให้พร้อมแล้วนะคะนี่มาตอนนี้เนี่ยรู้สึกพันผือบางค่ะท่านนายกที่เราได้เป็นคนหนึ่งที่ได้รวมสืบสานวัฒนธรรมไทยค่ะเพื่อจะต่อยอดส่งต่อสู่สายตาของชาวไทยรวมถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ
ค่ะ เอ อ
นะครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่ได้ให้ นายกข้าวนะครับ
อืม
ที่ได้มา ออกคุยพูดคุยนะครับการเชิญชวนนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับบ้านไกลเรือนเคียงนะครับ
ค่ะ
หรือว่าคนต่างชาตินะครับได้มาเที่ยวตลาดน้ำมาสืบสานไปนี่วัฒนธรรมนะครับเรื่องการลอยกระทงตรงนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
ก็เชิญชวนนะครับ
ค่ะ
ทุกๆท่านครับ
อืม
ท่านนายกคะท่านนายกมองมันผือบางค่ะกับการส่งเสริมเรื่องของอาชีพให้คนในพื้นที่เพราะว่าในในตลาดน้ำเนี่ยเราทราบกันดีว่านอกจากอ่าพ่อค้าแม่ค้าแล้วเนี่ยคือโซนมันจะมีโซนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นคนในพื้นที่
ใช่
อ่าแล้วก็พี่น้องประชาชนจากต่างพื้นที่เข้ามาเยี่ยมชมจะเป็นการส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่มากน้อยขนาดไหนโดยเฉพาะกิจกรรมลอยกระทงในครั้งนี้ค่ะ
นะครับในการกิจกรรมลอยกระทงนะตอนนี้มันจะ วันที่ห้าเนี่ยครับเราจะเปิดตลาดน้ำ
อ่
อ่า
เพิ่มขึ้นมา
า ค่ะ
ค่ะ
อีกวันหนึงนะครับโซนข้างล่างเป็นโซนเรือนะครับเป็นค่ายขนม
อืม
ของโบราณต่างๆและก็
อืม
ค่ะ
โซนข้างบนเป็นโซนที่ ค่ายเกี่ยวกับเสื้อผ้า
อ่า
นะครับจุดข้าวดำ
ค่ะ
ค่ะ
ในตอนนี้เรามามาซื้อกันได้นะครับ
ค่ะ
ในที่ตลาดน้ำ
อ๋อ
นะครับและก็ การท่องเที่ยว ก็มีหลายๆอย่างนะครับในนั้น
จะมีกิจกรรม
ก ตลาดข้างล่างมีอยู่หกสิบสี่ลำข้างบนมีอยู่สองร้อย
โอ้
สี่สิบห้าล้าน
โอ
อืม
ค้านะครับ
้
ค่ะ
การรวมแล้วก็สามร้อย สามร้อยว่าล้านค้านะครับในตลาดน้ำของแห่แห่งแห่งนี้นะครับ
อืม ค่ะ
อืมแสดงวันที่ห้าพฤศจิกนี่จะเป็นการเปิดลาดแต่ถ้าหากวันแรกถึงก็คืองานลอยกระทงเขาจัดกี่วันบันหรือบางคะวันนี้วัน
ค่ะ
ห้าลอยกระทงจัดวันเดียวครับวันที่ห้า
ที่ห้าเลย วันที่ห้าอ๋
ค่ะวันที่ห้าอ่า
เลยนะครับ
อแสดงว่าโซนเรือโซน
นะครับ
อืม
พ่อค้าแม่ค้าเด็กเขาขายอยู่ในเรือก็ยังขายเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีการยกเรือไปไว้ที่อื่นนะ
ครับผม
อ่าก็แค่
ครับ
เออ
อาจจะมีว่าเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นเข้ามาเพราะว่ามันเป็นช่วงช่วงงานนะเนาะอาจจะมี่
ถูกต้อง ใช
ครับ
เพิ่มมีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมาค่ะ
แล้วก็ทราบมาว่าเห็นว่าปีนี้เนี่ยคนที่เข้ารวมกิจกรรมค่ะมีรางวัลลุ้นรับด้วยแล้วคะจะเป็นอะไรคะท่านนายกคะ
มอเตอร์ไซค์ครับ
ไอ้
อ๋อ ไปอีกอ้าวขนาดเราเดินเดินเดินไปแล้ว
<laughs> ไปเลย ต้อง
ครับ
ก็พอค่าลบอาจจะได้รถเครื่อง
ต้องทำผือถึงจะได้ลุ้นค่ะทน
ครับ
เออ
ายก
ลงและทะเบียนนะครับ
ค่ะ
อ่า
นะครับคนที่มาเที่ยวใน มาเที่ยวในสายน้ำของเรานะครับ
อืม
ค่ะ
หรือการที่ว่ามาแล้วได้มีกิจกรรมต่างๆได้เห็นว่าการสืบสานประเพณีของ พี่น้องไทยพุทธ ในตำบลคลองแห่เรานะครับมีอะไรบ้าง
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับและก็ มีกองอำนวยการที่ลงหลับอยู่แล้ว
อาจจะเป็นคูปองใช่ไหมคะ
อืม
ครับผม
อ่าไปแล้วก็คือ
อ๋อกี่กี่ประมาณกี่ขั้นได้
ขั้นนะครับ
ขั้นเดียวใครจะเป็นผู้โชคดีในนั้นนะ
เออ เออ
และก็มีพัดลม
ไม่ปะ
มี
อ่
มีตู้เย็น
พัดลมโอ้เอ้า
าเอ้า
ขนาดเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนเราต้องไปเอาตู้เย็น
มี มีไล่ยัง
ครับ
<laughs> ช่วงนี้ต้องการอยู่พอดี
ก็
ครับ
<laughs> อ๋อ
แปลว่าไปแล้วอย่าลืมไปลงทะเบียนไ
ถูกต้อง
ครับ
ปลุ้นรับรางวัลเพื่อได้ตู้เย็นรับบ้าน
เป็นนักท่องเที่ยวต่างพื้นที่ก็สามารถลงทะเบียนได้
ลงได้หมดเลยครับ
อ๋
นี่เรา
ครับ
อ
จะไปลุ้นกันช่วงไหนคะที่จะมีการประกาศจะได้เฝ้าจนถึง
ประมาณ หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ
อ่าโอเค
อ๋อถือว่ายังไม่ดึกมาก
ได้
ไม่
เท่าไรนะ
ได้ได้
ดึกครับไม่ดึกครับ
ไม่ดึกมากเท่าไรเรารอได้หนึ่ง
ทาได้ทาได้
ครับ
อืม
ถุมถึงสองถุมแสดงว่าเอ็นบี
ใช่
ดี songkhla ของเราก็ต้องไปเที่ยวด้วยเหมือนกันแล้วก็ไปทำข้าวด้วยเหมือนกันนะน้องด้านะ
อืม ใช่ค่ะทุกปีอยู่แล้วเราไปทำนะเออปีนี้ก็ไม่พลาดค่ะ
อ่าถูกต้อง นอกเหนือจากนี้ค่ะอยากจะให้ท่านนายกเนี่ยได้เน้นย้ำถึงพี่น้องประชาชนค่ะว่าพอช่วงลอยกระทงเนี่ยแน่นอนว่าหลายคนก็มีกระทงหลายรูปแบบอยากจะให้ท่านนายกเนี่ยได้เน้นย้ำสักนิดนึงว่าควรใช้กระทงธรรมชาติหรือแบบไหนเพื่อจะได้เป็นการอนุรักษ์แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องน้ำในคลองด้วยเหมือนกันค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ อืม
ครับ ก็ตอนนี้คือการอนุรักษ์นะครับผมก็ยังให้ได้ใช้ วัชพืชนะครับหยวกกล้วยหรือว่า
อืม
อืม
ทำจากขนมปัง
อ่
อืม
พอในไส้น้ำเรามีปลา
า อ่า
เรามีธรรมชาติมากมายนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ก็ได้สืบสานไปปีหน้า สืบสาน นะครับและการเรื่องความปลอดภัยนะครับ
อืม
อืม
ผมก็ได้จัดเตรียมนะครับอปปลเทศกิจจราจร
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับและก็ของ กรมปกครองนะครับอส
อืม
และก็ทางหน้าน้ำผมจะมีเรือเตรียมไว้เพื่อว่ามีพี่น้อง เบียดเดินชนกันเพื่อตอกไปนะครับ
อ๋อตกน้ำ
อืม
ผมก็เตรียมความพร้อมไว้นะครับเพราะสิ่งนี้ก็สำคัญ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มา โดย ลอยกระทงได้สายน้ำแห่งแห่งนี้นะครับผมคิดว่าเป็น
ค่ะ
อีกจุดหนึ่งที่ต้อง ให้ความสำคัญกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ
อืมนี่นะคะเพราะฉะนั้นเน้นย้ำนะใครที่จะไปลอยกระทงในคลองเฮอย่าลืมใช้วัสดุจากธรรมชาติแล้วก็อาจจะเป็นขนมปังด้วยเหมือนกันเพื่อให้น้องปลากินอะไรที่เป็น่โฟมเนี่ยงดไว้ก่อนนะเพราะว่ากลัวมันจะเป็นพิษทำลายต่อน้ำนะเดี๋ยวอาจจะเป็นน้ำนาวน้ำเสียกันได้แล้วนะคะ
อืม ค่ะ อืม ใช มัน ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องของความปลอดภัยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะท่านนายกเน้นย้ำแล้วว่ามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลทุกจุดนะอ่า
อืม ใช
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสถานที่จอดรถรั่วในโซนเทเที่ยวเทโซนงานปลอดภัยได้ค่ะ
่ ถูกต้องมั่นใจได้นะคะท่านนายก
ครับ
ค่ะ
ของเราเตรียมทีมงานไว้พร้อมหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่ะอยากจะให้ท่านนายกเนี่ยได้ฝากถึงคนรุ่นหลังแล้วก็ได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนไปร่วมงานลอยกระทงของให้ของเราปีนี้ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ อืม
ครับ ผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับพื้นที่หรือพื้นที่ใกล้เคียงนะครับหรือต่างจังหวัดนะครับให้มา เที่ยวตลาดน้ำของแห่เรานะครับหรือได้มาเล่กิจกรรมต่างๆที่สืบสานประเพณีไทยนะครับ
อืม
ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับและก็ชวนเชิญ
ค่ะ
นะครับ ทางเด็กวัยรุ่นนะครับหรือว่าผู้สูงอายุ นะครับจับมือ มาเที่ยวกันให้มากๆนะครับเพราะว่าพื้นที่ตลาดน้ำของให้เรานะครับเป็นที่โลจักกันทั่วโลกนะครับ
อืม
อืม
งานเริ่มตีไรอะไรเป็นผือคะ
ห้ามลืมนะครับตั้งแต่ ห้าโมงเย็นนะครับไปจนถึงประมาณสี่ทุ่ม
ค่ะ
อ่าปักหมุดพิกัดไว้อีกสักรอบค่ะ
อืม
ครับ
จัดเทในวันเดียวเท่าไหร
นะครับวันที่ห้านะครับ
ค่ะ
เราจะมีเปิดตลาดน้ำ
ค่ะ
ของแห่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวันนะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้อง
อืม
ได้มาเล่นะครับความสวยงาม ของพหุวัฒนธรรมอยู่แล้วและก็
ค่ะ
มีของ รางวัล
อ่
อืม
ที่จะแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
า
ค่ะ
และก็เรามีจุดลงทะเบียน
นี่
ค่ะ
และก็มีจุดที่ถวาย
ความอาลัย
อืม
ความอาลัยนะครับเป็นจอโปรเจคเตอร์ใหญ่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ให้มา นึกถึงรำลึกตรงนั้นได้นะครับและก็
ค่ะ
เรื่องความปลอดภัยผมก็พร้อมอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะ ให้พี่น้องที่มาเที่ยวตลาดน้ำเมืองของเอไม่ให้เสียชื่อนะครับ
ค่ะนี่่
นี นะก็อย่าลืมนะคะไปกัน่ได้กับลอยกระทงของเฮสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสืบสานศิลป์ไทยใต้แสงจันทร์นะคะเหมือนอย่างที่ท่านบอกว่าจัดเทลาดน้ำคลองเฮวันที่ห้าพฤศจิกายนนะไปได้เลยนะคะมีของรางวัลรอแจกมากมายเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปสืบสานวัฒนธรรมไทยของเรานะคะและไปรวมแสดงความอาลัยถึงพระพันปีหลวงได้นะคะที่ลาดน้ำของเฮค่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกมากๆเลย
ใช ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ มัน ค่ะ
ครับ
นะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในพิรับครับค่ะวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
ค่ะ